เอาละครับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเภทของเครื่องดนตรีกันนะครับ มาดูซิว่าเครื่องดนตรีคืออะไร เครื่องดนตรีคืออุปกรณ์ ต่างๆที่สร้างหรือปรับปรุงจากอุปกรณ์อื่นเพื่อใช้สำหรับการผลิตเสียงดนตรี หรือการสร้างเสียงสำหรับที่นำไปใช้กับ การร้องรำทำเพลงนะครับ โดยหลักแล้วอุปกรณ์ใดก็ตามที่สามารถนำมาผลิตเสียงดนตรีได้นั้น เราย่อมเรียก สิ่งนั้นว่าเครื่องดนตรีได้นะครับ แล้วมาดูซิว่ามันมีกี่ประเภท เครื่องดนตรีเอาเครื่องดนตรีไทยก่อนนะครับ แบ่งตามลักษณะ การทำให้เกิดเสียง แบ่งได้สี่ประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือเครื่องดีด ประเภทที่สองคือเครื่องสี ประเภทที่สามคือเครื่องตีเครื่องตีนี้ก็จะแบ่งออกอีกเป็นสามตัว ย่อยๆนะครับ คือประเภทที่ทำด้วยไม้ทำด้วยโลหะ และขึงด้วยหนังนะครับส่วนประเภทที่สี่คือเครื่องเป่านั่นเองนะครับ มาดูประเภทแรกกันเลยประเภทของเครื่องดีดนะครับดนตรีไทยนะ ก็จะรวมของทุกภาคมาเลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นพิณเพี้ยพิณน้ำเต้ากระจับปี่ซึงจะเข้นะครับนี่จะเป็น ทั้งของภาคเหนือภาคกลางอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาถึงเครื่องดนตรีประเภทสี สีก็จะเป็นซออู้ซอด้วงมีสล้อด้วยซอสามสายนะครับสล้อนี่ก็เป็นทางภาคเหนือนะครับ ต่อไปมาอีกประเภทหนึ่งครับเป็นเครื่องตีครับแต่เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยไม้ มีโปงลางระนาดเอก ระนาดทุ้ม มีกรับนะครับ กรับพวง กรับเสภานะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเครื่องตีประเภทเครื่องโลหะนะครับ เครื่องโลหะ จะมีอะไรบ้างเครื่องตีประเภทโลหะ ก็จะมี ฆ้องวงใหญ่ฆ้องวงเล็กฉิ่งฉาบ ฉาบเล็กฉาบใหญ่ มีฆ้องมอญด้วยนะครับไอ้ที่งอๆเนี่ยโค้งๆขึ้นนี่คือ ฆ้องมอญนะครับแล้วก็มีฆ้องคู่ฆ้องคู่นี่เป็นของทางภาคใต้นะครับ แล้วก็โมงประเภทต่างๆนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องตีที่ทำด้วยหนังครับ โอ้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เราเห็นเห็นก็เด่นๆก็เป็นอ่าที่รู้รู้จักก็คือ มีกองแขกนะครับตะโพนตะโพนมอญตะโพนไทย มีกองทัดด้วยนะครับ แล้วนี่ตรงเห็นเป็นข้อคอกไม้นี่คือเปิงมางนะครับเรียกเปิงมางคอก ส่วนข้างล่างสองอันท้ายนี่คือ กลองยาวนักเรียนก็รู้จักกันดีนะครับกลองยาวและข้างๆกลองยาวนี่ก็คือ กลองสะบัดชัยทางภาคเหนือนะครับ ต่อไปเป็นประเภทเครื่องเป่าแล้วนะครับ เครื่องเป่าดนตรีไทยนะครับ ก็จะเป็นพวกปีพวกขลุ่ยต่างๆมีแคนด้วยครับแคนของภาคอีสานนะครับ มีปีมอญ นะครับปีมอญก็จะสังเกตได้คือปากจะบานๆนะครับ ปี ปีที่กับปีในปีนอกนะครับ ปีกลางด้วยนะครับ ขลุ่ยก็มีขลุ่ยลีบเสียงสูงหน่อย เอ่อ ขลุ่ยอู้ก็จะเสียงต่ำ ส่วนขลุ่ยเพียงอเนี่ยจะเสียงกลางๆนะครับ นั่นคือประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับ ในลำดับต่อไปครับนักเรียนครับ มาถึงประเภทเครื่องดนตรีสากลกันบ้างนะครับ ก็แบ่งตาม วิธีการทำให้เกิดเสียงและอุปกรณ์ในการใช้ทำในการประดิษฐ์นะครับแบ่งออกได้เป็นห้าประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคือเครื่องสายนะครับมีทั้งสีมีทั้งดีดเลย ประเภทที่สองคือเครื่องเป่าทองเหลืองครับ ประเภทที่สามคือเครื่องเป่าลมไม้ ประเภทที่สี่คือเครื่องลิ่มนิ้ว และประเภทที่ห้าคือเครื่องกระทบครับ เรามาดูกันสิว่า แต่ละอย่างมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ฟังเสียงเพลงเพราะๆไปด้วยนะครับ นี่คือเสียงจากเครื่องดนตรีสากลนะครับ ประเภทแรกเลยที่เราจะคุยกันคือเรื่องเครื่องสายครับ มีทั้งดีดและสีนะครับเครื่องสีที่เรารู้จักกันดี ในในดนตรีสากลคือไวโอลินนะครับ นักเรียนจะรู้จักไวโอลินแต่ในตระกูลไวโอลินเนี่ยเขามี เขามีมีเพื่อนของเขาด้วยเป็นเซตเขาเลย เขาจะมีไวโอลินเนี่ยเสียงสูงที่สุดแหละ วิโอลา ก็จะเสียงต่ำลงมาออกเสียงกลางๆ เชลโลนะครับเชลโลนี่ก็จะตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงใช้วางกับพื้นเล่นนะครับ แล้วก็เสียงก็จะเริ่มทุ้ม แล้วก็ตัวที่ใหญ่ที่สุดคือตัวดับเบิลเบสนะครับคือตัวสูงกว่าครูเลยล่ะตัวสูงตัวใหญ่มาก จะให้เสียงต่ำๆทุ้มๆนะครับ ส่วนประเภทเครื่องดีด ที่นักเรียนคุ้นเคยกันดีคือกีตาร์ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าหรือกีตาร์เบสด้วยนะครับ แต่ที่เราไม่ค่อยคุ้นกันในนี้ก็คือฮาร์ปซิคอร์ดฮาร์ปนะครับแล้วก็มีเบนโจ มีแมนโดลินด้วยนะครับ นั่นคือเครื่องประเภทเครื่องสายนะครับ อันดับต่อไปเป็นประเภทเครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมไม้ทำไมเขาเรียกอย่างนั้นครับ เพราะว่าลมที่เราเป่าเข้าไปเนี่ยมันผ่านจะผ่านผ่านลิ้นมัน เราเรียกว่าลิ้นน่ะมันทำด้วยไม้เขาเลยเรียกว่าเครื่องเป่าลมไม้นะครับ หรือภาษาอังกฤษคือ woodwind instruments นะครับ อันดับแรกคือที่เราคุ้นเคยคือนี่แซกโซโฟนนะครับไอตัวสีเหลืองๆทองๆงอๆเนี่ย แล้วก็ไอตัวดำๆก็คือคลาริเนตนะครับ พวกนี้ก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะในวงลูกทุ่งหรือว่าวง โยธวาทิตนะครับ ส่วนตัวข้างหน้านี่คือโอโบ นะครับมีบาสซูนด้วยนะครับ แล้วก็มีเบสคลาริเนตส่วนมากพวกนี้จะเล่นอยู่ในวงออเคสตราวงใหญ่ๆมีหลายๆคนเป็นร้อยเลยนะครับ ไอ้พวกนี้นะครับ เครื่องเป่าต่อไปคือเครื่องเป่าทองเหลืองครับ อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลย มีทรัมเป็ตทรอมโบน ซูซาโฟน เฟนฮอน บาริโทน พวกนี้เราจะเห็นอยู่ในวงโยธวาทิตนะครับ แล้วก็เห็นคุ้นเคยกันดีนะครับ ลำดับต่อไปครับ เครื่องกระทบและมาถึงเครื่องกระทบเครื่องกระทบภาษาฝรั่งคือ percussion instruments นะครับ ก็จะมีเยอะแยะเลย อันนี้นี่นี่ฉาบนะในบ้านเราเรียกฉาบ bass drum ก็คือกลองใหญ่บ้านเรานี่แหละ drum set ก็คือกลองชุด timpani timpani ก็อย่างที่ครูบอกบอกไปเมื่อกี้ว่ามันจะเล่นอยู่ในวงออเคสตรา timpani ที่เวลาเราสังเกตดูหนังที่ตื่นเต้นน่ะ มันจะมีเสียงกลองตีมาทึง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 ไอ้นั่นแหละเสียง timpani เลยนะครับ แล้วคองก้าตรงนี้ครับเรียกกองคองก้านะครับก็คือกองที่พวกเราเรียกกันกองทอมเชียร์กีฬาสีเรานี่แหละ แล้วบองโก้นะครับอันนี้เหมือนกัน ของเราของโรงเรียนเรามีทั้งคองก้าทั้งบองโก้เลยนะครับ อันนี้คือ snare drum snare drum ก็คือ ตัวกองแท็ก เรียกง่ายๆนะครับกองแท็กนั่นเองนะครับ อ่าต่อไปเป็นเครื่องตีเครื่องกระทบอีกอันหนึ่งนะครับต่อไปเลย ก็จะเป็นเครื่องกระทบที่แบบดูแปลกๆหน่อยเนาะ นี่นักเรียน ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่ามีอะไรบ้างอ่ะมีไวบราโฟน ไวบราโฟนนะฮะ <laughs> แล้วก็มีมาริมบ้าไอ้พวกนี้เป็นเครื่องตีเหมือนคล้ายๆระนาด มาริมบ้านี่ทำจากไม้นะครับตรงตรง ตรงแป้นตีมันอะทำจากไม้เสียงจะคล้ายๆระนาดบ้านเรานะครับระนาด ส่วนไวบราโฟนเนี่ยจะจะเป็นใช้โลหะทำนะครับ นั่นคือเครื่องตี ต่อไปเครื่องประเภทลิ่มนิ้ว ที่ได้เรียนเจอบ่อยๆเลยที่ห้องดนตรีของครูก็มีคือเปียโนนะครับแต่เปียโนของเราจะเป็น upright piano เป็นเปียโนที่แบบตั้งขึ้นนะครับ และอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะออร์แกนฮาร์ปซิคอร์ดนะครับแล้วก็เป็นแอคคอเดียนแอคคอเดียนที่ อ่าเวลาคนเล่นเขาต้องปั๊มลมอ่ะยืดหดยืดหดอะไร แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเมโลเดียน เราเป่าเพลงชาติกันทุกเช้านี่แหละที่โรงเรียนเรานี่แหละนะครับ นั่นก็คือประเภทของเครื่องดนตรีนะครับเอาละ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ ครูจะให้เวลา พอสมควรเลยแหละทำแบบฝึกหัดนะครับ มีอะไรบ้างเนาะแบบฝึกหัดนี่มาดูกันหน่อยสิ อ่า ข้อหนึ่งเดี๋ยวครูอ่านให้ฟัง แล้วนักเรียนตอบมานะครับเขียนคำตอบที่ถูกต้องมานะ ข้อหนึ่งจะเข้เป็นเครื่องดนตรีประเภทใดกเครื่องดีดขอเครื่องสีคอเครื่องตีงอเครื่องเป่า ข้อสองเครื่องดนตรี ต่อไปนี้ เครื่องใดทำจากโลหะทำจากเหล็กนั่นเองนะครับกอไก่ กองรำมนาขอไข่กรับ คอควายชิง งองูกรับพวงอ่าตอบมาดีๆนะครับคิดดีๆลูกคิดดีๆข้อสามครับ เครื่องดนตรีชนิดใดเป็นเครื่องตีที่ทำจากไม้ ทำจากไม้นะลูกนะ ก โป้งลางใช่ไหม ขอเปิงมางข้อใช่หรือเปล่า คอของวงเล็ก งอตะโพนไทยอ้าวสามข้อสามนะครับ ส่วนข้อสี่นั้น กระจับปี่เป็นเครื่องดนตรีประเภทใดกระจับปี่อันไหนเนาะครูอธิบายไปแล้ว ถ้านักเรียนตอบไม่ได้กลับไปดูใหม่ย้อนไปดูใหม่นะแล้วค่อยมาทำใหม่ก็ได้อ่ากระจับปี่เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทใดนะครับกเครื่องดีดขอเครื่องสี คอเครื่องตีงอเครื่องเป่าเคร่าเปลืองนั่นเองนะครับ <laughs> ต่อไปข้อห้าครับอย่ารอช้าเลย ข้อห้ามาอย่ารอช้ากันเลย ให้มาดูซิข้อห้า เครื่องสี ใช้วิธีการใดทำให้เกิดเสียงเอาแล้วเอาแล้ว ก็ใช้นิ้วดีดเพื่อให้สายสั่นสะเทือน ขอใช้ไม้ดีดเพื่อให้สายสั่นสะเทือน คอใช้เล็บดึงเพื่อให้สายสั่นสะเทือน งอใช้คันชักสีที่สายเพื่อให้สายสั่นสะเทือนเอาละไม่ยากข้อห้าไม่ยากนะครับ อันนั้นเป็นของเครื่องดนตรีไทยนะครับ ต่อไปเป็นของเครื่องดนตรีสากลกันบ้าง ครูบอกไปเมื่อกี้แล้ว คองก้า เป็นเครื่องดนตรีประเภทใดนะครับ อ้าวมีภาษาฝรั่งกันหน่อยกอไก่ percussion instruments ขอไข่ keyboard instruments คอควาย brass instruments งองู woodwind instruments โอ้โหสำเนียงสุดยอด <laughs> ต่อไปครับข้อต่อไป เครื่องดนตรีต่อไปนี้ส่วนใหญ่ทำมาจากโลหะ อ่าอ่าส่วนใหญ่ทำมาจากโลหะนะครับก็ไวโอลินใช่ไหม ขอคลาริเนต คอทรอมโบน งอเบนโจ อ้าวอะไรที่มันทำมาจากโลหะเยอะที่สุดในบรรดาสี่ข้อนี้ตอบมานะครับ ข้อต่อไป เครื่องดนตรีไทยข้อใดไม่จัดอยู่ในประเภทเครื่องสายเอาละ เครื่องดนตรีไทยเอ้ยเครื่องดนตรีสากลใด ไม่จัดอยู่ในประเภทเครื่องสายนะครับ ก็ เบนโจ ขออูคูเลเล่ คอแซกโซโฟน งอฮาร์ป อ่าเลือกมานะจ๊ะข้อไหน ต่อไป ข้อต่อไปครับ ข้อใดไม่จัดอยู่ในประเภทเครื่องเป่าทองเหลือง อ่าไม่อยู่นะลูกไม่อยู่ในเครื่องเป่าทองเหลืองนะ ก็ยูโฟเนียม ขอบาสซูน คอทรัมเป็ต งอทูบา อ่าข้อไหนไม่อยู่ในประเภทเครื่องเป่าทองเหลือง ต่อไปข้อสุดท้ายครับ เครื่องดนตรีประเภทใด เล่นด้วยวิธีการดีดและสีเอา ทั้งดีดก็ได้ทั้งสีก็ได้นะครับ กอไก่ฮาร์ป ขอไข่กีตาร์ คอควายดับเบิลเบส งองู วิโอลาเอาละอันไหนนะครับลองตอบมานะครับ ขอให้โชคดีในการตอบ สวัสดีครับ